ถ้าถามผมนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่อนาคตราคาหุ้นและปันผลเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสามารถถือยาวได้ไปตลอดชีวิต ผมคงไม่คิดเยอะเลยนะครับ ผมเลือก Microsoft ไว้เป็นอันดับแรกๆของพอร์ตหุ้นของผมเลย Microsoft หรือหุ้น MSFT เป็นบริษัทที่ใหญ่ระดับโลก และทำอะไรเยอะมาก จนบางคนไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรบ้างนอกจาก Windows จริงๆ แล้วมันคือจักรวาลเทคโนโลยีเลยนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่า Microsoft ทำอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ซอฟต์แวร์ที่คนใช้ทั่วโลก Windows ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่คนใช้มากที่สุด Microsoft Office Word Excel PowerPoint Outlook ตอนนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Microsoft สามหกห้า แล้ว และเป็นแบบสมัครรายเดือนอีกด้วย ต่อมานะครับอันที่สองเนี่ยเป็น Cloud Computing Microsoft Azure ให้บริการคลาวด์แก่บริษัทต่างๆ คล้ายๆของ Amazon นะครับ ลูกค้านะครับก็จะมีรัฐบาล โรงพยาบาล บริษัทใหญ่ทั้งโลกนะครับ เติบโตเร็วมากและทำเงินก้อนให้กับบริษัทได้มากมายเลยทีเดียว สาม นะครับ เอ ไอ และ ChatGPT ลงทุนใน OpenAI เจ้าของ ChatGPT เอา เอ ไอ มาใส่ในทุกอย่างเลยนะครับ เช่น Word เนี่ยก็มี เอ ไอ ช่วยเขียน Excel ก็มี เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ Bing ก็มี Bing Chat GitHub Copilot ช่วยเขียนโค้ดก็มีเช่นกัน สี่ นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Xbox นะครับ เครื่องเล่นเกมที่มีคู่แข่งอย่าง PlayStation นะครับ และก็ยังมีการซื้อ Activision Blizzard นะครับ เจ้าของเกมดังอย่าง Call of Duty แล้วก็ Warcraft นะครับ แถมยังเป็นเจ้าของเกมเนี่ยยอดฮิตที่สุดในโลกอย่างเกม Minecraft อีกด้วยนะครับ ห้า นะครับ ธุรกิจเครือข่ายและนักพัฒนา LinkedIn เครือข่ายอาชีพ GitHub ชุมชนเขียนโค้ดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีเจ้าของเป็น Microsoft นะครับ นักพัฒนาใช้ Visual Studio Azure DevOps นะครับ ก็มาจาก Microsoft ทั้งนั้น หก นะครับ Enterprise Solution บี ทู บี ขายซอฟต์แวร์ คลาวด์ ระบบความปลอดภัย Data Analytics ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ มีบริการแบบครบวงจรสำหรับธุรกิจตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ถึงระดับองค์กร มาดูข้อดีของ Microsoft กันบ้างนะครับ ข้อดีที่หนึ่งเนี่ย Ecosystem ครอบคลุมทุกกลุ่มธุรกิจ เชื่อมต่อกันตั้งแต่ Windows Microsoft สามหกห้า Azure เอ ไอ เกม LinkedIn GitHub ไปจนถึงโซลูชันองค์กร Dynamics สามหกห้า Power บี ไอ Defender สอง นะครับ รายได้แบบ Subscription and Recurring กระแสเงินสดสม่ำเสมอจาก Microsoft สามหกห้า Xbox Game Pass Azure สาม นะครับ ความแข็งแกร่งด้าน เอ ไอ การลงทุนใน OpenAI และการฝัง Copilot ในทุกผลิตภัณฑ์ สร้าง moat ทางเทคโนโลยี สี่ นะครับ ผู้นำตลาดคลาวด์และเกม Azure เป็นเบอร์สองของโลกนะครับ เติบโตเนี่ยปีละประมาณ สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ Xbox Game Pass ขยายฐานสมาชิกอย่างรวดเร็ว มาดูข้อเสียของ Microsoft กันบ้างนะครับ ข้อเสียที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของต้นทุนสูง การขยาย Data Center เพื่อรองรับ Azure และลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เอ ไอ จะใช้งบอย่างมหาศาล สอง พึ่งพาลูกค้าองค์กร โอกาสได้รับผลกระทบหากตลาดองค์กรชะลอตัว หรือปรับงบ เอ ไอ สาม ความเสี่ยงกฎระเบียบ การเข้าซื้อกิจการขนาดใหญ่ อาจโดนตรวจสอบเรื่องของการผูกขาด สี่ นะครับ การแข่งขันอย่างรุนแรง เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud ในส่วนของ Cloud นะครับ Sony ในส่วนของเกม Google Workplace ในส่วนของซอฟต์แวร์ผู้ใช้ทั่วไป แซป Oracle ในโซลูชันองค์กรนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ Microsoft ไม่ใช่แค่ Windows แต่เป็นบริษัทที่ปกคลุมโลกเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ เอ ไอ Cloud เกม นักพัฒนา ธุรกิจองค์กร มาดูแนวโน้มการเติบโตในอนาคตของ Microsoft กันบ้าง หลักๆก็จะมีอยู่ สาม หัวข้อ หัวข้อที่ หนึ่ง ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Copilot นะครับ เหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะที่ติดเข้าไปใน Word Excel Outlook ช่วยคิด ช่วยเขียน ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล Azure เอ ไอ Service ให้บริษัทอื่นใช้โมเดล ChatGPT หรือโมเดลอื่นๆทำแชทบอท วิเคราะห์ภาพและวิดีโอ โอกาสเติบโตเนี่ยก็คือว่าธุรกิจทุกแห่งเนี่ยอยากได้ เอ ไอ นะครับในการช่วยงาน มันจะทำให้ประหยัดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพในงานมากขึ้น Microsoft เองก็มีของครบจบในที่เดียวเลยทีเดียว ในส่วนของเทรนด์ Quantum Computing เองก็น่าสนใจนะครับ Azure Quantum คือบริการคลาวด์ที่ให้คนทดลองใช้คอมพิวเตอร์ควอนตัมผ่านอินเทอร์เน็ต ทำไมถึงสำคัญนะครับ ควอนตัมเนี่ยจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปหลายเท่า ไม่ว่าจะเรื่องโลจิสติก การเงิน Chemistry นะครับ โอกาสเติบโตเนี่ยถึงแม้ว่ามันยังเป็นของใหม่นะครับ แต่ถ้าใช้งานได้จริง ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยยอมจ่ายแพงๆนะครับ เพื่อจะประหยัดต้นทุนนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นในเรื่องของคลาวด์และบริการสำหรับนักพัฒนา Azure นะครับโตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี เพราะบริษัทย้ายงานขึ้นคลาวด์กันเยอะ GitHub Visual Studio DevOps ทำให้นักพัฒนาทั่วโลกอยู่ใน Ecosystem ของ Microsoft โอกาสเติบโตนะครับ คนอยากทำเว็บและทำแอปเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือของ Microsoft กันนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ โอกาสเติบโตในอนาคตของ Microsoft เนี่ยจะมาจาก เอ ไอ ช่วยให้ทุกโปรแกรมเนี่ยฉลาดมากยิ่งขึ้น ควอนตัมเปิดทางสู่ยุคใหม่ของคอมพิวเตอร์ คลาวด์และ DevTool สร้างรายได้ประจำสม่ำเสมอ ถ้าอยากลงทุนกับบริษัทที่เติบโตได้ยาวและมีรากฐานมั่นคง Microsoft เนี่ยเป็นหุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะครับ ก็ยอมรับว่าดีมาก แม้เขาจะไม่ได้ถือหุ้นเอง แต่เขานั้นมีความใกล้ชิดกับบิลเกตเป็นอย่างมากนะครับ และเทพลงทุนเองก็ให้นิยามของหุ้นนี้ว่าครบจบทุกอย่าง ทั้งราคาหุ้นและปันผลที่โตทุกปี รวมถึงสามารถถือในระยะยาวได้อีก สิบถึงยี่สิบ ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น กระแสเงินสดเองก็แข็งแกร่ง รายได้และกำไรก็เติบโตทุกปี และเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ